สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เวรกรรมทวงคืน พลังประชารัฐ ค่ายแตกตามสภาพ โฆษกประจำประยุทธ์ ออกโรงแจง ข่าวร้ายทำลายบรรยากาศแห่งความสุข เทศกาลปีใหม่ โอมิครอน มฤตยูโควิด สิบเก้า สายพันธุ์มรณะชุดล่าสุดที่โผล่ออกมาอาละวาดจากกาฬทวีป แอฟริกาใต้ ลามระบาดเข้าไปยังยุโรป อังกฤษ อิตาลี เยอรมัน รวมถึงออสเตรเลียพบผู้ติดเชื้อหลุดเข้าไปเพ่นพ่าน องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศให้กลายเป็นสายพันธุ์น่ากังวล เนื่องจากมีแนวโน้มการแพร่กระจายได้เร็วกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้า ทั้งอัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้า น่าจะใช้เวลาเดินทางไม่นาน โอมิครอนจะกระจายไปทั่วโลก สถานการณ์กระตุกต่อมสยองขวัญ ณ วันที่ประเทศไทยกำลังเปิดประเทศ รับ tourist บูมการท่องเที่ยว รีสตาร์ทเครื่องยนต์ หลักทางเศรษฐกิจ เสี่ยงกับโควิด สายพันธุ์ใหม่โผล่มาหลอน ยิ่งต้องเสียวไปลุ้นไป โดยไฟบังคับต้องท้าเป็นท้าตายกับยมทูต ไม่ว่าโอมิครอนจะน่ากลัวแค่ไหน มนุษยชาติก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะโควิดไม่มีทางหายไปจากโลก ดีสุดก็กลายเป็นโรคประจำถิ่น เหมือนไข้หวัดใหญ่ แต่ที่ยังไงก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ เชื้อกบฏทำให้กลายพันธุ์ตามปรากฏการณ์ที่บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ รัวระนาด โหมโรง ในอีเวนต์เปิดตัวผู้สมัครสกและสสยี่ห้อพรรคพลังประชารัฐ ไม่รู้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน คุยฟุ้งจะกวาดสสเมืองกรุงเพิ่มอีกเท่าตัวจาก สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ขณะเดียวกันก็การันตีเป็นรอบที่ สิบ กว่าๆ ความสัมพันธ์กับบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังแนบแน่นเหมือนเดิม ผ่านมา สี่สิบ ปี สามปอไม่มีทางแตกคอ นอกจากจะตายจากกัน แต่ก็อย่างว่ายิ่งพูดยิ่งย้ำให้เห็นอาการแปร่งๆ ถ้ามั่นใจจะย้ำหมุดบ่อยๆทำไม ที่สำคัญไม่ทันข้ามวันจากที่บิ๊กป้อม ประกาศศักดา พาพลังประชารัฐพร้อมกว่าสสกระตุ้นต่อมฮึกเหิมลูกพรรค มันก็มีปมหักมุมแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตามกระแสข่าว กวนสามมิตร นำโดยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพ่วงด้วยเสี่ยเฮงนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจ่อแหกค่ายทหารเฒ่ากลับรังเก่าไปซบนายใหญ่อดีตนายกทักษิณชินวัตรแถมเซอร์ไพรส์เสี่ยปานนายวิรัช รัตนเศรษฐขบวนทีมโคราชจะหอบลูกเมียน้องเมียย้ายไปปักหลักกับค่ายเซาะกราวเปลี่ยนสีเสื้อเป็นภูมิใจไทยโดยเงื่อนไขสถานการณ์ข่าวออกมาในจังหวะหักหน้าพี่ใหญ่จังๆอย่างไรก็ตามในคิวของนายวิรัชรีบออกมาปัดข่าวย้อนถามสื่อเต้าข่าวหวังผลอะไรยืนยันยังพร้อมปักหลักล่มหัวจมท้ายกับพลเอกประวิตรไปจนกว่าเรือเหล็กจะอับปางปักหมุดเลือกตั้งครั้งหน้าจะลงสนามในนามพลังประชารัฐแน่นอนมันก็เป็นอะไรที่อ่านไต่ได้ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนกับคิวของนายวิรัชที่กำลังโดนชนักปักหลังลึกคดีทุจริตสนามฟุตซอลจ่อประตูคุกสถานะลูกผีลูกคนมันก็แค่เหลี่ยมต่อรองขาใหญ่ทีมสามปอช่วยให้พ้นวิบากกรรมชะตากรรมของนายวิรัชต้องพึ่งแค่หลวงพ่อป้อมได้คนเดียวมีหรือจะหนีไปเสี่ยงตาย แต่นั่นมันคนละเงื่อนไขสถานการณ์กับก๊วนสามมิตรนายสมศักดิ์นายสุริยะนายอนุชาและน่าจะเหมาไปถึงนายสุชาติที่ตกอยู่ในสภาพการเดียวกันชนกลุ่มน้อยที่รบแพ้ในศึกชิงค่ายพลังประชารัฐไม่สามารถแหกด่านพาพลเอกประยุทธ์เข้าไปคุมอำนาจบริหารจัดการในพรรคพลังประชารัฐเพราะกำลังน้อยกว่าแบบเทียบไม่ติดกับผู้กองนัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคตามฉากที่คนนอกมองทะลุเข้าไปยังเห็นผู้กองนัดสวมหนังเสือของพลเอกประวิตรถือสิทธิ์ขาดในการเดินสายจัดวางกำลังผู้สมัครสสพลังประชารัฐในการเลือกตั้งรอบหน้าสถานการณ์ในเชิงปฏิบัติมันชัดกว่าคำพูดที่หลอกชาวบ้านมีหรือที่มวยรุ่นใหญ่ชั่วโมงบินสูงอย่างสมศักดิ์และสุริยะจะยอมให้ผู้กองนัดขี่คอขณะที่เสี่ยเฮงก็คงรู้ชะตากรรมตัวเองดีว่าบทปฏิปักษ์กับผู้กองนัดหนีไม่พ้นโดนตอนชนกลุ่มน้อยแหกค่ายหนีแน่สภาพของพลังประชารัฐมีแต่อ่อนกำลังโดยบิ๊กป้อมจะถูกเชิดเป็นเสือเฒ่าแต่คนกุมอำนาจตัวจริงคือผู้กองนัดนั่งเอเต้สวมหนังเสือคุมกองทัพลิงโดยมีมาดามบิ๊กอายนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกพรรครับบทนางกวักที่รุกคืบคุมทีมกรุงเทพมหานครแบบที่แสดงอิทธิฤทธิ์สอยบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชยจินดาอดีตผบ.ตร.กระเด็นกระดอนไป สภาพพลังประชารัฐที่บิ๊กป้อม ผู้กองนัด มาดามบิ๊กอาย ยึดเป็นฐานที่มั่น ถึงวันเลือกตั้งจริง จะมีพวกแหกค่ายหนีตายอีกเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับการที่มาดามบิ๊กอาย คุมทีมกรุงเทพมหานคร มาดามเดีย วทัญญาวงโอภาสี เจ้าแม่ดาวฤกษ์จะเอายังไง ในเมื่อชื่อชั้น ภาพมันสวยงามไม่ด้อยไปกว่ากันด้านนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าอดีตตนเป็นโฆษกสามมิตร แต่ปัจจุบันไม่มีกลุ่มสามมิตรแล้ว ข่าวแกนนำกลุ่มสามมิตร รวมถึงสสในสังกัด ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย การเลือกตั้งครั้งหน้าจะไปสังกัดพรรคเพื่อไทยไม่เป็นความจริง น่าจะเป็นการปล่อยข่าวจากผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้ายมากกว่า ได้คุยกับนายสมศักดิ์เป็นประจำ เตะฟุตบอลกันบ่อยๆ ท่านสมศักดิ์ยืนยันชัดเจนว่าอยู่กับลุงตู่ อยู่กับพลังประชารัฐ ภายใต้การนำของลุงป้อม ที่สนับสนุนลุงตู่เป็นนายก ที่สำคัญท่านสมศักดิ์ยังบอกด้วยว่าพลเอกประยุทธ์กระแสนิยมยังไปต่อได้ ยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า ทุกคนจะยังอยู่ช่วยงานนายกต่อไปแน่นอน ขอให้คนที่มักจะชอบปล่อยข่าวดิสเครดิตรัฐบาลหยุดพฤติกรรมดังกล่าวได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ